มือปราบสิบทิศภาค2จอมบงการตอนที่ 67ผมกลัวท่านครับกลัวทำไม ก็ท่านเอาตำรวจเข้าคุกเป็นร้อยๆแล้ว แค่200เศษเองนี่จ่าพนมบอกผมสิเก็บซองเลนเนตใส่กระเป๋ากางเกงทำไม ผมเห็นมันเป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่ตกในที่เกิดเหตุเลยเข้าไปหยิบมันใส่กระเป๋ากล่าวว่าจะมอบให้ท่านรองเอกรัฐครับพอดีท่านงั้นก็บอกมาก้องเกียรติกินยาตายหนีปัญหาหรือว่าถูกวางยาพิษ มือปราบสิบแผ่นดินยิงคำถามสำคัญโครมเข้าให้ ผมไม่ทราบจริงๆครับท่านนึกไม่ออกว่าก้องเกียรติทำอะไรยังไงอยู่ดีๆผมก็เห็นก้องเกียรติดิ้นโครมครามในห้องขังน้ำลายฟูมปากผมจึงวิ่งขึ้นไปบอกท่านครับ สิบเวรบอกเสียงตะกุกตะกักหน้าถอดสีมือไม้สั่นระริก พลตำรวจตรีสงครามพยายามเค้นความจริงจากจ่าสิบตำรวจพนมสิบเวรซึ่งก็เห็นสิบเวรผู้นี้มีแต่อาการหวาดหวั่นสั่นเทาหน้าซีดปากคอสั่นพูดจาฟังแทบไม่รู้เรื่อง พันโทวิเชียรกระซิบบอกท่านครับสิบเวรคนนี้มีพิรุธอีกอย่างหนึ่งคือคล้ายพยายามถ่วงเวลาโดยการไขกุญแจไม่ได้เพื่อให้ก้องเกียรติเสียชีวิตในห้องขังดีที่จ่าสวัยไขได้จึงเปิดประตูห้องขังได้ท่านลองเค้นประเด็นนี้ดูสิครับ ครับนี่จ่าพนมรับเงินเข้ามาเท่าไหร่แกล้งไขกุญแจห้องขังช้าเพื่อให้ก้องเกียรติตายในห้องขังน่ะบอกมาสิโอ้เปล่านะครับท่านผมไม่ได้รับเงินใครทั้งนั้นสาบานได้ แล้วทำไมไขกุญแจไม่ได้สักทีถ้าไม่มีจ่าสวัยก็คงยังไขไม่ได้เจตนามันชัดเจนนะ ผมตกใจจนทำอะไรไม่ถูกมือไม้มันเลยสั่นจำลูกกุญแจห้องขังห้องนี้ไม่ได้ครับ จ่าสิบตำรวจพนมคล้ายจะร้องไห้กลัวมือปราบสิบทิศแทบเยี่ยวราดออกมาเสียให้ได้ และซองยาฆ่าแมลงนี่ล่ะผู้ต้องหาเอามาจากไหนถ้าสิบเวรไม่รู้ไม่เห็นเป็นใจด้วยแล้วก็ผู้ต้องหาจะมีปัญญาหามาได้ยังไงท่านครับผมไม่รู้เห็นเป็นใจไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรทั้งนั้นท่านจะเอาผมไปตัดหัวโคแห้งยังไงผมก็ยอมทั้งนั้นเพราะไม่รู้เรื่องจริงๆครับ งั้นไม่ต้องพูดอะไรอีกหรอกถอดเครื่องแบบออกโอ้ ท่านได้โปรดเถอะครับหูแตกหรือยังไงบอกให้ถอดเครื่องแบบออก มือปราบสิบแผ่นดินตะคอกใส่สิบเวรเสียงดังก้องครับครับผมถอดแล้ว จ่าสิบตำรวจพนมรีบถอดเสื้อเครื่องแบบออก นำไปห้อยไว้ที่ข้างๆเสาเตรียมตัวเข้าห้องขังได้หาโอ้ย สิบเวรกลัวจนเยี่ยวราดออกมาแล้วกางเกงเปียกโชกเลยรีบนั่งลงกับพื้นหน้าตาดูไม่ได้ เฮ้ยจ่าพนมอยากจะเยี่ยวทำไมไม่ไปห้องน้ำปล่อยลงที่นี่ทำไมโตเป็นควายแล้วนะยังเยี่ยวราดกางเกงอยู่อีกโอ้ยท่านครับผมกลัวจนประสาทฉาไปหมดผมขอโทษครับผมบังคับอะไรอะไรในตัวไม่ได้ จ่าพนมครวญครางออกมาทั้งน้ำตาไปเปลี่ยนกางเกงแล้วเข้าไปอยู่ในห้องขัดขืนคำสั่งดำเนินคดีข้อหาหนัก สั่งเสร็จมือปราบสิบทิศเดินจากไปพร้อมกับรองผู้บังคับการกรมทหารพราน จ่าสิบตำรวจพนมอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนีที่เยี่ยวราดกางเกงต่อหน้าผู้บังคับบัญชาเพราะกลัวจะระงับยับยั้งอะไรในกายไม่ได้ จากนั้นสิบเวรวัย30 กว่าเดินเป็ดกุมเป้าลงจากโรงพักกลับบ้านพักเพื่อเปลี่ยนกางเกง ถ้าเป็นกลางวันตำรวจที่เห็นคงหากันตรึมนี่ดีที่เป็นใกล้รุ่งจึงไม่มีตำรวจอยู่บนโรงพักเลย โรงพยาบาลงุ้มฟ้า พลตำรวจโทสงคราม พันโทวิเชียรเดินทางมาถึงโรงพยาบาลด้วยรถของทหารพรานพบพันตำรวจโทเอกรัฐพันตรีผุดพองจ่าสิบเอกกมลจ่าสิบตำรวจอาทิตย์และจ่าสิบตำรวจสวัยแต่สิบตำรวจเอกชัยยาหายตัวไปไม่มีใครพูดถึงด้วย ทั้งหมดลุกยืนพรึบเมื่อเห็นผู้บังคับบัญชาทั้งสองเดินขึ้นบันไดโรงพยาบาล เอกรัฐเป็นยังไงบ้างสงครามถามเสียงร้อนรนเข้าห้องฉุกเฉินไปแล้วครับหมอกำลังล้างท้องรอดไหมยังบอกไม่ได้ครับท่านน้ำลายฟูมปากมากเหลือเกินดิ้นปัดปัดตลอดเวลาด้วยครับ เฮ้อทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้ผู้ต้องหาสำคัญซะด้วยสิถ้าเป็นอะไรไปเราเสร็จเลย พลตำรวจโทสงครามหน้าเคร่งเครียดหนัก พันโทวิเชียรพึมพำออกมาทุกอย่างมีเงื่อนงำแต่ผมว่าสิบเว้นอะไรตัวการคงรับเงินพวกนั้นมาก้อนโตถึงกล้าเสี่ยงเล่นละครบทนี้ครับ แต่ผมว่าสิบเวรไม่มีส่วนรู้เห็นเพราะผมผ่านการคาดคั้นคนมามากจะไม่มีอาการเช่นจ่าพนมอีกอย่างนะครับรองวิเชียรถ้าก้องเกียรติโดนวางยาก็ต้องเจอปนน้ำกับอาหารแต่ถ้าก้องเกียรติกรอกยาพิษหนีปัญหาก็ต้องเห็นยาในซองบ้าง หรือไม่ก็ตกตามพื้นห้องขังแต่นี่ไม่มีเลยผมคาดเดาว่าต้องไม่เกี่ยวกับยาพิษอ้าวแล้วสองเหลนเนตนั่นล่ะครับท่าน พันโทวิเชียรแย้ง ผมคิดว่าซองยาอันนี้จะต้องเป็นหมากกลอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะมันไม่มียาเลยมีแต่ซองเปล่า พลตำรวจโทสงครามยืนยันความคิดตนเองหนักแน่น พันตำรวจโทเอกรัฐเอ่ยขึ้นท่านครับดึกดื่นตีสองตีสามแบบเนี้ยใครที่ไหนจะไปหายาแลนเนตได้ ผมก็สงสัยเหมือนท่านคือเป็นซองเปล่าที่เป็นหมากกลอะไรสักอย่างครับแต่ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นหมากกลลวงอะไรก้องเกียรติเอามาจากไหน นั่นน่ะสิ ผู้บัญชาการตำรวจภาคชงนหนัก จ่าสิบตำรวจอาทิตย์เดินเข้ามาท่านครับพวกผมวิเคราะห์กันดูแล้วมันผิดวิสัยคนกินยาพิษนะครับอะไรในห้องขังก็ไม่มีสักอย่างกินเข้าไปได้ยังไงมันต้องอ้วกออกมาหมดเมื่อกี้พวกผมหางกันมาก็ไม่ได้กลิ่นยาฆ่าแมลงเลยหาจริงหรืออาทิตย์สงครามถามเสียงดังจริงครับผมใกล้ชิดกับคนดื่มยาพิษมาหลายรายแต่ละรายเหม็นคลุ้งแม้เลนเนตเองก็เถอะครับแต่นี่ไม่มีกลิ่นยาเลย ชิบหายแล้วเราหลงกลมันแล้วละ สิ้นเสียงของมือปราบสิบแผ่นดินหมอกับพยาบาลกรูกันออกมาโพล่งเสียงดังตำรวจคนป่วยหนีออกทางประตูหลังแล้ว เฮ้ยตามไปจับตัวให้ได้ พลตำรวจโทสงครามสั่งการลั่น ฝ่ายตำรวจทั้งหมดเพ่นอ้าวอ้อมไปทางประตูหลังของห้องฉุกเฉินเพราะตำรวจต่างรู้ผังของโรงพยาบาลดี พันโทวิเชียรสั่งการเช่นกันผู้กองพองสั่งทหารพรานล้อมโรงพยาบาลไว้จับตัวมันให้ได้ครับผม พันตรีผุดพองรับคำสั่งรีบออกไปที่ลานจอดรถซึ่งทหารพรานหลายนายรออยู่ที่นั่นเมื่อไปถึงจึงสั่งการเสียงรัว เท่านั้นเองทหารพรานทั้งหมดก็กรูกันไปทางด้านหลังโรงพยาบาลทันที ความโกลาหลบังเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งนี้หมอและพยาบาลแตกตื่นกันทั้งโรงพยาบาล พันโทวิเชียรหันมาทางพลตำรวจโทสงครามเอ่ยเสียงรัว ผมคาดเดาผิดถนัดท่านซี่คาดเดาแม่นยำเหลือเกินเราต้องเอาตัวมันกลับมาให้ได้นะครับผมจะโทรไปค่ายเดี๋ยวนี้แหละสั่งทหารพราน2 กองร้อยออกมาไล่ล่าครับรอง พลตำรวจโทสงครามเครียดจัดจนพูดอะไรไม่ออกแต่ในที่สุดก็โพล่งออกมาเสียงดังมันต้องมีผู้สมรู้ร่วมคิดน้ำลายฟูมปากของมันน่ะจะต้องเป็นอะไรสักอย่างที่ใส่ปากแล้วเกิดฟองฟู่รองวิเชียรครับเราแยกกันตรงนี้ละผมจะกลับโรงพักเพื่อจัดการอะไรบางอย่าง เชิญครับท่านผมจะอำนวยการอยู่ที่นี่ จากนั้นมือปราบสิบแผ่นดินก็บึงรถกลับโรงพักทันที เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของโรงพักงูฟ้าทั้ง3นายอันได้แก่รองผู้กำกับขันตีสวป.อาริยะสวสสกิจได้มาดื่มกาแฟกันที่บ้านพักของผู้กำกับสนาม ทั้งสี่ยิ้มแย้มแจ่มใสไร้วี่แววทุกร้อนผิดกับหลายวันที่ผ่านมาต่างก็หนาวหนาวร้อนร้อนไปตามๆกันสีหน้าเคร่งเครียดหวาดผวาตาขาวเหมือนกันหมด เฮ้อกาแฟวันนี้รสดีกว่าวันไหนๆจริงอย่างที่ผมว่าไหม พันตำรวจเอกสนามถามกราดหลังจากที่จิบกาแฟแล้ววางแก้วลง ใช่ครับผู้กำกับกาแฟวันนี้หวานที่สุด พันตำรวจโทขันติรับลูก พันตำรวจโทอริยะเสริมน้ำชาก็หวานครับ จากนั้นทั้งสี่ก็หัวเราะร่วนอย่างมีความสุข ผมมีความสุขที่สุดเลยรู้ไหมเมื่อทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ครับผู้กำกับพวกเราทุกคนพ้นทุกข์แล้วล่ะตอนนี้นะสวป.อาริยะว่า รองขันตีเอ่ยเสียงต่ำหวังวันหนีไปตลอดรอดฝั่งนะ โธ่ขันตีระดับนั้นแล้วเพดานบินสูงลิบป่านเนี้ยหนีเข้ากลีบเมฆไปแล้วเชื่อผมเถอะ ผู้กำกับสนามบอกพลางหัวเราะร่วน ต่อไปเราจะเอายังไงครับผู้กำกับสวสสกิจถามเสียงกระหึ่ม ปฏิบัติการเชิงรุกสิกิจเรารับมามากแล้วต่อไปนี้เรารุกบ้างผมจะเรียกจ่าอาทิตย์จ่าสวัยไอ้ชัยยามาแจ้งข้อหาบ้าง ผู้กำกับสนามบอกเสียงกร้าวดีครับผู้กำกับแจ้งข้อหาหนักๆแล้วถีบเข้าห้องขังไปเลยไอ้สุนัขรับใช้ไอ้สิบทิศนั่นสวป.อาริยะแค่นเสียงออกมาเพราะเกลียดมือปราบสิบแผ่นดินเข้ากระดูกดำ พันตำรวจโทขันตีสอดขึ้นไอ้พวกทหารพรานระยำพวกนั้นผู้กำกับต้องรายงานความผิดไปยังหน่วยเหนือของมันด้วยโดยเฉพาะไอ้รองวิเชียรไอ้ผู้กองพ่องเอาให้หนักไปเลยแน่นอนผู้กำกับสนามรับคำเสียงกล้าว พันตำรวจโทอาริยะเอ่ยถามแล้วไอ้สงครามกับไอ้เอกรัฐล่ะครับผู้กำกับจะเล่นงานมันแบบไหน ผมจะเรียนต่อท่านรองผบ.ตำรวจพวกคุณคอยรับลูกให้ดีกว่าแล้วกันเพราะท่านมาลาเป็นเจ้านายเก่าของผมสมัยอยู่นครสวรรค์ท่านเกลียดไอ้สงครามอยู่ด้วยเมื่อ3 ปีก่อนลูกน้องท่านมาลาโดนจับมันยัดคุกป่านนี้ยังไม่ออกเลย งั้นสวยเลยผู้กำกับถือโอกาสเหยียบพวกมันเสียเลยสากันนักนึกว่าที่นี่เป็นเมืองเหนือกระมังสวป.อาริยะผู้ข้างแค้นมือปราบสิบแผ่นดินมาก่อนสมัยอยู่โรงพักกองเมืองลำปางมือปราบสิบทิศเคยสั่งขังวินัยฐานประพฤติตนไม่สมควรชอบตะคอกมึงมึงกูกูกับประชาชนอันเป็นนิสัยเคยชินของสวป.อาริยะ สายจัดแล้วป่านนี้ชัยรัตน์คงพาก้องเกียรติเกือบถึงกรุงเทพแล้วมั้งประเดี๋ยวถ้ามีโอกาสชัยรัตน์ต้องโทรมา ชัยรัตน์ที่ผู้กำกับสนามว่าก็คือร้อยตำรวจโทชัยรัตน์รองสวป.ลูกทีมของสวป.อาริยะและรองชัยรัตน์คนนี้เคยเป็นหัวหน้าชุดตำรวจตู้ยามนางแลก่อนที่จะโดนบอมจนแหลกลานและได้รับส่วนแบ่งจากเงิน3 ล้านอันเฉาโฉกครั้งนั้นถึง200,000 ที่แท้ร้อยตำรวจโทชัยรัตน์เป็นหมากตัวสุดท้ายที่ไปรอรับก้องเกียรติตรงหลังห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลงุ้มฟ้าซึ่งห่างจากโรงพักเพียงกิโลเมตรเศษเท่านั้นเองแล้วก็พาหนีเข้ากรุงเทพ เมื่อถึงกรุงเทพก้องเกียรติก็จะโอนเงินจำนวน25ล้านให้กับร้อยตำรวจโทชัยรัตน์ตามที่ได้ตกลงกันไว้ จากนั้นก้องเกียรติก็จะบินหนีออกนอกประเทศทันทีก่อนที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจะทันอายัดตัว นั่นคือแผนการที่แยบยลของราชายาเสพติดระดับประเทศซึ่งได้ร่วมกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของโรงพักงุ้มฟ้าทุกนาย และทุกสิ่งทุกอย่างผ่านฉลุยจนฝ่ายมือปราบสิบทิศหัวปั่นเจ็บแค้นแสนสาหัสที่โดนหลอกเช่นเดียวกับฝ่ายทหารพรานที่โดนหลอกซึ่งหน้าเช่นกัน ทั้งที่อุตส่าห์วางแผนมาแรมเดือนกว่าจะตะครุบตัวราชายาเสพติดชื่อดังคนนี้ได้ ทว่าราชายาเสพติดดังนอนห้องขังไม่ถึง3 ชั่วโมงก็มีตำรวจและทหารช่วยกันอุ้มพาออกนอกห้องขังสู่โรงพยาบาลจากนั้นก็ล่องหนหายตัวไปในพริบตาหมอพยาบาลกำลังเตรียมการล้างท้องต้องเตรียมเก้อและโวยวายลั่นห้องฉุกเฉินตอนใกล้รุ่ง หมากตัวแรกที่ทีมงานของผู้กำกับสนามกำหนดให้เดินก็คือร้อยตำรวจเอกวัชระร้อยเวรคืนนี้นั่นเอง พันตำรวจโทเอกรัฐรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนช่วยราชการเฉพาะกิจโรงพักนี้ได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคให้ควบคุมการสอบสวนคดีสำคัญที่จับกุมกันในเวลานี้ส่วนจะมอบงานสอบสวนปากคำผู้ต้องหารายใดแก่พนักงานสอบสวนนายใดอยู่ในดุลยพินิจของพันตำรวจโทเอกรัฐ ปรากฏว่า ร้อยตำรวจเอกวัชระร้อยเวรได้รับมอบหมายจากพันตำรวจโทเอกรัฐทำการสอบสวนปากคำในก้องเกียรติราชายาเสพติดระดับประเทศซึ่งจับได้ยาบ้า6 ล้านเม็ด แผนการแรกเริ่มต้นตรงนี้นี่เอง พลตำรวจโทสงครามจะไม่รู้เชียวหรือถ้ารู้ทำอะไรร้อยตำรวจเอกวัชระได้หรือเพราะนายก้องเกียรติไม่ได้หลบหนีตอนถูกสอบสวนแต่ไปหนีเอาที่โรงพยาบาล แล้วอยู่ในความควบคุมของทีมงานมือปราบสิบแผ่นดินเสียด้วยร้ายไปกว่านั้นทหารพรานของพันโทวิเชียรกับพันตรีผุดผ่องก็มาคุมเต็มโรงพยาบาลด้วย ขณะนั้นร้อยตำรวจเอกวัชระได้แอบเข้ามาที่บ้านพักของผู้กำกับเพื่อรายงานความเคลื่อนไหวต่างๆบนโรงพักและเหตุการณ์ทั่วๆไป ร้อยเวรหนุ่มโค้งคำนับผู้กำกับนิดนึง สวัสดีครับท่านเฮ้ยหวัดดีนั่งก่อนกาแฟนี่วัชระ พันตำรวจเอกสนามถามในตอนท้าย ไม่ละครับ ผมไม่ดื่มกาแฟขอชาจีนครับผมสวสสกิจซึ่งอ่อนอาวุโสที่สุดในกลุ่มชั้นผู้ใหญ่จัดการให้ตามที่วัชระต้องการร้อยเวรหนุ่มกล่าวคำขอบคุณเบาๆพร้อมทั้งยกถ้วยชาขึ้นจิบแล้วก็วางลงพร้อมกับพูดว่า ผ่านฉลุยเลยครับท่านดีมากวัชระไอ้สิบทิศกับพวกพ้องมันล่ะเป็นไงตอนนี้ ผู้กำกับสนามถามหน้าเหลือแค่2 นิ้วนาทีครับท่านสะใจผมจริงๆไอ้หน้าโง่เอกรัฐนั่นก็เหมือนกันเวลานี้มันวิ่งวุ่นสรุปแล้วพวกมันรวมทั้งไอ้พวกทหารพรานไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย แล้วไอ้สิบทิศล่ะวัชระรองขันตีถาม ตอนแรกๆก็วิ่งวุ่นหน้าแหกแต่ตอนนี้เก็บตัวเงียบอยู่ในห้องประชุมทั้งสองนั่นแหละครับมันคงแทบกระอักเลือดออกมาเป็นลิ่มๆโวยวายก็ไม่ได้เพราะลูกน้องของมันเองประมาทเลินเล่อทำให้ผู้ต้องหาสำคัญหนี วัชระบอกพร้อมทั้งหัวเราะชอบใจและสะใจ ตอนนี้พวกมันถอนกำลังออกจากโรงพยาบาลหรือยังสวป.อริยะถามลูกทีมถอนกลับมาหมดแล้วล่ะครับทั้งไอ้พวกทหารพรานจอมเสือกพวกนั้นด้วยหน้าแหกกลับค่ายไปหมดแล้ว ไอ้สุนัขรับใช้3 ตัวนั่นล่ะตอนนี้อยู่ไหนทำอะไรสวป.หมายถึงไอ้จ่าอาทิตย์จ่าสวัยแล้วก็ไอ้ชายาใช่ไหมครับ ผมเห็นพวกมันหน้าซีดหน้าเสียวขึ้นขึ้นลงลงลงพักแต่ไอ้ชายาไม่เห็นนะครับ จ่าพนมสิบเวรล่ะเป็นไง ผู้กำกับสนามถามไอ้จ่านั่นกลัวไอ้สิบทิศจนขี้ขึ้นสมองเหี่ยวลาดกางเกงทั้งที่ผู้ต้องหาก็ไม่ได้แหกห้องขังสักหน่อยตอนนี้ผมเห็นนั่งอยู่ที่โต๊ะสิบเวรครับ อ๋อเอาละคุณขึ้นไปบนโรงพักเถอะเดี๋ยวไอ้สิบทิศมันจะสงสัยเอาพวกผมก็จะขึ้นห้องทำงานประมาณ10 โมงเช้าท่านรองผู้บัญชาการตำรวจก็จะมาถึงเพื่อร่วมจับกุมด้วยจะมีนักการเมืองดังๆและก็รัฐมนตรีด้วยท่านรองมาลาโทรมาบอกผมเมื่อคืนแล้วครับท่านร้อยตำรวจเอกวัชระรีบขึ้นไปบนโรงพักเพราะยังเป็นร้อยเวรอยู่ ผู้กำกับสนามรองผู้กำกับขันตีสวป.อริยะสวสสกิจต่างก็แยกย้ายกันขึ้นห้องทำงานทำเป็นไม่รู้เรื่องราวที่ผู้ต้องหาหลบหนี 10 นาฬิกาเศษ พันตำรวจเอกสนามผู้กำกับการรีบออกจากห้องทำงานหลังจากที่เซ็นหนังสือบนโต๊ะจนหมด ตรงไปยังห้องประชุมเล็กซึ่งมือปราบสิบแผ่นดินและรองผู้กำกับเอกรัฐยึดเป็นกองบัญชาการเฉพาะกิจเพื่อรายงานตัวตามระเบียบของวันนี้ ตำรวจหน้าห้องบอกว่าอยู่และว่างไม่มีแขกผู้กำกับการจึงเคาะประตูแล้วก็เปิดเข้าไปเพราะว่ามือปราบสิบทิศนั่งเขียนหนังสืออยู่คนเดียวโดยสีหน้าเคร่งเครียดเห็นได้ชัดใบหน้าค่อนข้างอิดโรยเพราะไม่ได้นอนทั้งคืนแถมยังมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นอีกจึงหัวอกแทบระเบิด พันตำรวจเอกสนามโค้งคำนับตามระเบียบพร้อมทั้งเอ่ยเบาๆสวัสดีครับสวัสดีผู้กำกับเชิญนั่งก่อนพลตำรวจโทสงครามบอกเสียงห้าวขอบคุณครับ ผู้กำกับสนามเอ่ยพร้อมทั้งนั่งลงที่เก้าอี้ตรงข้ามกับผู้บัญชาการสงคราม ผู้กำกับทราบเรื่องที่ผู้ต้องหาก้องเกียรติหนีจากโรงพยาบาลงุ้มฟ้าแล้วใช่ไหมครับ ทราบเมื่อตอนเช้านี่เองครับผมวอถึงท่าน ผมไม่ใช้วิทยุใช้แต่มือถือมิน่าผมถึงติดต่อท่านไม่ได้ผมมาที่ห้องนี้ไม่พบท่าน ไปสอบสวนปากคำหมอกับพยาบาลเพิ่งกลับมาท่านครับแบบนี้ใครรับผิดชอบเนี่ย พันตำรวจเอกสนามถามอย่างสะดวกปากเพราะเป็นต่อทุกด้าน ผมเป็นจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองคือเอกรัฐนอกนั้นก็โดนกันทั่วหน้า พลตำรวจโทสงครามบอกเสียงเครียด ก้องเกียรติมันแยบยลมากนะครับท่านใช่ มันได้กองเชียร์ดีไงแต่เอาเถอะวันนี้ยังจับไม่ได้วันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปจะต้องจับได้อายุความตั้ง20 ปี ประเดี๋ยวท่านรองผบ.ตร.มาลาจะมาถึงท่านจะทำยังไงครับ พันตำรวจเอกสนามถามเสียงเยาะนิดๆผมก็รับอย่างน่าชื่นตาบานว่าโง่สะเพร่านะสิมือปราบสิบแผ่นดินบอกตามตรงตอนนี้ท่านให้ที่ไหนช่วยสกัดบ้างครับไม่หรอกไม่มีประโยชน์เพราะมันหนีเข้ากลีบเมฆไปแล้วนี่ผู้กำกับผมอยากพบร้อยตำรวจโทชัยรัตน์วอให้มาพบผมหน่อยสิ ผู้กำกับสนามสะดุ้งยึกอย่างลืมตัวแต่ก็รีบบอกออกไปว่า ชัยรัตน์ไปราชการที่กองบังคับการทัพผมเหรองั้นก็ไม่เป็นไร ท่านครับ ท่านจะแถลงการจับกุมพร้อมกับโชว์ของกลางไหมครับพันตำรวจเอกสนามถามแบบเย้ยหยันในทีเนื่องจากไม่มีผู้ต้องหาแถลงข่าวไปก็มีแต่อับอายขายหน้าแถลงสิเอาตอนที่เจ้านายจากกรุงเทพกลับไปหมดแล้วอาจจะเป็นช่วงบ่ายนิดๆไม่มีผู้ต้องหาจะแถลงดีหรือครับ มีหรือไม่มีผมก็จะแถลงผมมีความมั่นใจไม่ได้หวั่นไหวอะไรหรอก มือปราบสิบแผ่นดินบอกเสียงหนักแน่น ผู้กำกับสนามยิ้มเยาะในใจและก็รีบลาและออกจากห้องถ้าเหลียวมามองสักนิดจะเห็นสีหน้าของมือปราบสิบแผ่นดินชนิดที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย